สบายดีตอนแรกเนาะผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้เจานี่ก็กำลังจะ ลงยามลอบเนาะ ว่าพ่อก็กำลังตัดไม้แส้เนาะตัดไม้แส้ไว้ไปทุ่งขี้เหงื่อ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ น้ำแห้งเนาะแห้งลงหลายเลยหลายเติบเลย คือตอนแล้วนี่ขึ้นฮอดพูนเนาะเบิ่งจากหอยการหญ้าตาย เอาเรามาติดตามเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิเป็นจังใด สภาพนี่ก็ ถ้าสาตะกี้ก็เป็นแนวนี้ก็บ่ ค่อยได้ปานใดแต่ว่าพอมายามมือ มือวานนี้เนาะก็ยังได้ปลาเคิงตัวหนึ่งโตประมาณโลหนึ่ง แต่ว่าจะนี้บ่ได้อยู่นำและบ่ได้มายาม เอาล่ะมื้อนี้จะเป็นจังใดไปติดตามชมนำกัน ไปหลังทำอิฐ ติดปลาเคิงใหญ่แล้วบ่นี่เนาะ
โอ้โหโอ้โห
จะอี จะอี
ค่อยค่อยมัน
จะอี
ดิ้วหักไปเลยหันโคมันที่หัก
อึบบ่มีจักโต
เออดึงมาวางไว้ยับไปก้นคนนั้น ค่อยๆเอ็ดได้หลัก โยก
บ่มีจักโต คืออีบ่นี่เนาะ ได้กินย้อนอยู่บ่
อย่างหน้าตา
เริ่มหลังไหม รู้หลัง ทึกหลังเลยปลาเคิงมือนะ
จักมันยังมายาม หลังนี้บ่มันว่าหลังที่สองบ่หลังที่สาม ค่อยๆดิ้วมันสิหัก ดึงเสื้อขึ้นเลยซื่อๆอย่างงัดขึ้นไป ดิ้วลอกเข้า ระวัง
เงา บ่มีจักตัว
ระวัง ยายกันไว้
บ่โดนจักตัว
นะยามมือละเชือก
ห้ามบาดบ่ไหลเออบ่ไหลแห้งเลยพอแต่นี่
มันตกนี่
เอ้ยแรง
บ่ได้เอามองลงมาซื้อเลย
อืม
เนาะ
มองมาใส่ซะบ่
ซื้อมองกระยอนจักว่าได้บ่จักสิ มองตกขึ้น เออเฮาก็บ่ซื้อข้ามเฮาซื้อครึ่งเดียวเนาะ
อืม ลงมึง ยามรอบแล้วเอามานิ่งซะลองเบิ่งบ่
ซื้อฝั่งนี้จ้ะ มองกระยอนลง
ขึ้นขึ้นลงลงเนาะปลาเนาะ นู่นหลัง
เชือดขึ้นขึ้นขึ้น
ก็มันอยู่งานนึงเลย จ้า แตว ใส่เบิดปลาปลาเนี่ย น้ำไหลเสียวเหยื่อมาตามสะเนาะ เหยื่อมาใส่บางที มือเนียนมาใส่บ่ห่ำมาละบ่ มัดซื้อพกพะแยงมา ผมใส่ <coughs> เทือบ
ซื้อกระดูกควาย
เทือบปะปากไงหลงกล
กระดูกควาย ถึกดีกว่า
ดูข่วยปะ
ได้เชือก
เทือบปะปากไงหลงกลแน่
เอาออกทางขึ้นทางฝั่งไหม โยขึ้นทางฝั่ง
อยู่หลวงเลยเนาะตัวนี้
หลักนี่อยู่ อยู่ในหลัก อย่าเข้าอย่าเข้า อย่าเข้าดึงมาที่เหนียวปาก มัดสิหลักไหน
มันได้ย่อปากก่อนวะ
เออเหนียวส่ง ขึ้นพร้อมกันเลย
แล้วลักษณะเขามาลักยามผู้เดียวบ่ได้แล้ว
เอออย่างผู้เดียวยากอยู่ หมอขึ้น
เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งหน่อยนะ
แน
นิสัย่
ได้
บ่ บ่ขึ้น มันต้องได้กิ้ง นี่
ตัวเดียวดอกเลย มันมีปลา ปลาบุเพื่อนไปแล้ว
รอดได้อยู่บ่ถูกทำนี้
กินหลาย ปลา
อ่ะแม่หมาน มันคือเก่าเนาะ
ถูกฟังอยู่บ่
อ่ะได้แม่หมานแล้ว
โอ้ผู้เดียวนี้เอาปลากันเนี่ย
คาหลักอยู่เด้
มัด หนังก็บุพิ
มือแต่กะมานมานให้ประมาณแต่เถอะ
ปลาลอกฟัก
น้ำนิ่งๆสีปลาคือสิเข้าสลามเนาะ มันบ่อนหูบ่อนเดิมมีขอนมีอย่างไรไปย่อนเบ็ด เห็นกับเจ้าเอ็ดนะ ย่อนบ่อนนั่นมีเงา คือขอนมองคอกคือมีแต่กี้เลยมันไปโหมอยู่ขอนมองคอกนั่นแหละ
บ่มีปลาปลา
โอ้หลังใหม่ๆคือบ่ทึกปลาใหญ่ๆได้ป่ะ หลังใหม่ๆก็ต้องปลาใหญ่ๆเอ้ย โดนไหม แอว <laughs> เราคือเก่าเนาะ นี่แหละ เด้ยไปปลาตัวเดียวเขาเลาะ <laughs> ขี้ร้ายแท้
อ๋อมันอึด ละมันอึดอึดที่ละ
โอ้มันเผลอนี่ใกล้ว่ะ มันที่มันเชารอบหอสบะ
เขี่ยออกวัง เขี่ยออกวัง
แถวนี้นะเป็นตาถึกนะเป็นตาฟังเป็นรักบักคัก นี่ก็แม่นปะ
น้ำไหลดีๆก็ ยานลงมาเพื่อนี่
คือยานตรงเต้งค่ะ
ย่านน้ำไหล
รอบหักกว่าตัวนี้ ย่ออยู่ป่ะ
ยกไป ใส่ปัดเก่งเยอะ
ถึกเลยนะ
งาปะ บ่เข้าไปงาคน
มันสิเข้าไปงาก้นบ่ได้ <laughs> มันตันอยู่ มันก็คืออยากเข้าไปงาก้นอยู่ เอ๊บเอ๊บ แตว
เข้า
เอ้ยไปสิเดือเบิดปลานี่
มือบ่ทึกทึกเลยได้
มือบ่ถึกเสียวสิบูมีจักโต หลังนึงก่อนยันกะ
ไหลเบิดแล้วเนาะหลัก
ไปไปแล้วแหละหลักก็บ่เห็นแล้วเด้ น้ำแห้งสมีธรรมดาหลักพ้น
ยัง หลักยังอยู่นี่แหละหลัก จำนวนนึงจำนวนนึงก็ไหลแล้ว ได้แปลงรอบมันชื่อวะ
บ่มีปลาบ่มีปลาเลย
น้ำห่วมเลยหลังนี้ก็
พยายามป่ะ
ที่ตามหลักเ
สิเบิดป่า
น้ำจากหัว มันงามันตันมันเข้าบ่ได้
<laughs> งาปิ้นขึ้นฟ้า
ตอนนั้นมือนั้นชื่อปลาคอเสือตอนช่วงปลาคอขึ้น <laughs> ปลาคอตัวนึงก็
<laughs> ฮาวดุดเข้าสิติ
นี่เชือก ตามหลัก
เบิ่งดู
นอกรถ
โอ้ก็พอแล้ว
พอแล้ว
โอ้ปลากาสอนทอง ปลานัว เข้ามันได้จังไงวะทงยางนี่
ฮะ
เมื่อทงไปงัวอยู่ในรอบเข้ามาได้จังไงมัน
ยักไม่รู้
<laughs> เอ้ยสไลเบิดป่านี่
ปากนี่
มันหยุดละเอิงฝนตกอีกสุดต่อมา
อะไรอย่างน้อย
ลองมึงบ่ลองไล่มึงบ่มือแรง
อืมแต่ก็เตะมี
โอ้เป็นเป็นเปียง
โอ้
โอเคยังบ่ขึ้นง่ายเนาะ ถ้าน้ำไหลเนาะ จะอี โอ้หลังใดก็พอแล้วเนาะ
หลังก็มิดเนาะ
แต่เมื่อยถ้าหยอรอบแนวนี้ อื้ออื้ออื้อน้ำน้ำ
นั่นแหละบุคคลยาม
หลังใดก็มีช่อยมอย
เข้าไป หมู่บ่ถึงมันก็ถึง หมู่ถึง
ลองมึงดู อันว่าหมู่บ่ถึกมันกระถึกนี่ลองมึงดู <laughs> ลองมึงดูหมู่บ่ถึกมันกระถึกเพิ่นว่า กท้องเหือ ดึงดึงเปลี่ยนหลังใหม่มาใส่แล้ว ให้เบิ่งหน่อยนะ จักบาทหน่อยนะ ถึกให้เบิ่งจักบาทเนี่ยนะ เอ๊บ เฮ้ย คุณเนาะวันนี้เนาะยามย้อฝากนั่น
ยามเลยบ่ <laughs> ค้านเลย <laughs> ค้านเลย วานนี้ก็บ่ได้ยามวานนี้
ไปไปยอมไป ยังเว้นอยู่
ตามบ้าน
เอาบองมาไหลเราเบิ่งบอกมันนี่
ได้กันเลย เอาละ
เจ้าสีเอ็ดไปเลย
งูงู เกิดกับไก่
โอ้นั่นก็เบ็ดเพียกมาเลย
โอ้มันจะไปเพียบ โอ้คือเป็นถ้วยหลังวะ มันตัวน้อยน้อยวะ
อ่า
ที่หนึ่ง
ใครก่อนบ่ใส่
ได้สามลักเอาแม่งคิด
<laughs> มาเบิ่งโอ้ยยังอีกหลังนึงเลยเนาะอยู่หลวงฮะ ถ้าลุ้นเบิกน้ำหลังให้ปลาตองไง <laughs>
วานนี้ไม่ได้จำ
เทียบปลาตองไงลัก
ยามจนไม่ซื่น
มันปลาตองไงไปนอนอยู่หันอีกแล้วบ่
เนาะเออ
โดนบ่โดนบ่โดนแม่ โดนแม่ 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 โอ้ยมันบ่มีปลานี่ มันบ่มีปลา
อยู่กกกุ้มหันก็มีหลังนึงเด้อกันมายามผู้เดียว
เป็นยอบ่
มีเชือก
<laughs> การยอเลยเนาะไป ไปเบิ่งหลัง หลังสุดท้ายแล้ว ถือสิถึกแล้วถึกได้ บ่ถึกแล้ว บ่ได้กินปลาได้มัน <laughs> เอ้ย สองนี่ยอสองคนอีกว่ะเดี๋ยวขึ้นดีบ่ตัวนี้ บ่ได้มัดใส่หลักว่ะ เอ้ย ปลาตองไงแล้วบ่ อับ อับ หนึ่งสองสาม อึบ
โอ
โอ้
ย้
ย
ขนาดป่า
แล้ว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  บ่ได้จ้อยมื้อนี้ บ่มานบ่มานวันที่ฟ้าไม่เป็นของเรา
ตั้งบ่มีป่า
<laughs> ปลาบ่ขึ้นปลาบ่ขึ้น ยอมมื้อนี้นะ รอบเป็นสิบหลังได้ปลาตัวเดียว แล้วจ้อยแล้วจ้อย
กินแหละ
อืม <laughs> ได้กินปิ้งปลานิลครับมัน <laughs> เอาปลาดุกอันเอาปลาดุกจ้อยตัวนั้นบ่มาซอย <laughs> มีหลังนึงว่ะอ้าวคิดว่าเบ็ดละ เออแม่นเลยเนาะยังหลังนึง
มันบ่ถึกว่าจะน้ำแล้วเนาะ
อืม โมแม่นไอ้จ้อยป่ะเหงื่อแดงๆมันเราซื้อเหงื่อไหม้ป่ะ ลายกับปลาเก้งตัวนึงก็ได้นะพอได้ปีง ปลาบ่ขึ้นเนาะถ้าฝนมาจากนี่นะ ฝนหะลงมานี่ขึ้นอีกละ
ช่วงนี้มันตั้ง
มันสลอเนาะ คันมาฝนมาบัดนี้สิมาห้าใหญ่แล้วบัดนี้
ยังโดน
ดู ดู ดูดูดู ฮึบ แตวแนวแนวแนว บ่มานจ้อย หมด ต่อ เร็ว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 บ่ได้จักตัวเอ๋ยได้ตัวหนึงสละ เสียละปลาตัวเดียวหัน
ทึกคือลวงไว้
อืม ไปเมื่อ บ่หมานจ้อยมื้อนี้บ่หมานจ้อย ได้ปลาตัวเดียวข้อล่อทุกคนเอ้ยมือมันบ่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเบิ่งเนาะฟ้าก็กำลังครึมๆคือฝนที่ตก <laughs> คันฝนตกนี่ก็คือสิมีลุ้นอยู่มื้ออื่น ไปเจอละปลาตัวเดียวนี่ก็ได้ เจ้าจับเราอะมันไปเสร็จละ แล้วปลาตัวเดียวนี่ก็ได้มีสมบ่
ได้น้ำเด็กที่ข้างหน้า
เห็นละ นี่มันปลามากปลาปากไงตัวหนึ่งกำหัวบ่เห็นห่าง <laughs> ฮะเนาะยามรอบมื้อนี้กะประมาณปันใดได้ตัวเดียวเขาเลาะ
ไม่พายก็บอกขึ้นมาใช่ไหม
เอาลืมไม้พายละ ขอนี่เบาออกบ่ปลาไม่นี่บ่ วัสดุอุปกรณ์หาปลา อ่า เอาเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ก็ถือว่าบ่มานปานใด <laughs> ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อเนาะ เพื่อมื้อหน้าฝนตกปลาขึ้น ก็สิได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันอีก เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย